อัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติม เรื่องคุณสมบัติของน้องๆที่จะเข้าไปสมัครเป็นอาสาสมัครทหารพรานของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน ที่ค่ายเทวาพิทักษ์อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีกันนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่จะถึงนี้ก็ ใกล้กันมาทุกวันแล้วนะครับ ก็น้องๆทุกคนก็หวังว่าคงจะเตรียมร่างกาย และจิตใจไว้ให้พร้อมนะครับ ก่อนที่จะ เข้าไป ทดสอบร่างกายกัน ในการรับสมัครครั้งนี้นะครับ ก็จะแยกเป็นเพศชาย หกสิบห้า อัตรา ก็มาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ เพศชาย หกสิบห้า อัตรา เพศหญิง สอง อัตรานะครับ เฉพาะเพศหญิงคือโสดนะครับ คุณสมบัติเพศชายและเพศหญิงก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย คือเพศชายจะรับตั้งแต่อายุ สิบแปด ปีถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์นะครับ คือก็เกิดตั้งแต่วันที่นะครับ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีความสูงนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ เพศชาย ผู้ที่เคย เป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธิน มาก่อนนะครับ เคยได้เข้ามาเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธินมาแล้วนะครับ จะไม่รับนะครับ นอกเสียจากว่า น้องๆจะลาออกไปรับราชการทหารกองประจำการหรือทหารเกณฑ์นั่นแหละครับ คือ อ่าน้องๆที่ ที่ไปคัดเลือกทหารเกณฑ์ อ่าแล้วก็จับใบแดงได้ก็ ไปรับการเกณฑ์ทหารแล้วก็เป็นทหารบรรจุเป็นทหารเกณฑ์นะครับ ก็ เมื่อน้องๆ ปลดจากเกณฑ์ทหารแล้วก็ สามารถสามารถเข้ามาสมัครใหม่ได้ เป็นทหารพรานนาวิกโยธินใหม่ได้นะครับ อันนี้อันนี้ก็จะมีข้อยกเว้น สำหรับน้องๆที่ ลาออกไป เป็นทหารเกณฑ์นะครับ ส่วนผู้ที่จะต้องคัดเลือก การเกณฑ์ทหารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ไม่รับเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากว่าท่านจะได้รับการผ่อนผัน โดยนำหลักฐานในการผ่อนผันมายื่นต่อเจ้าหน้าที่ ที่กองอำนวยการ ที่รับสมัครนะครับ ก็จะได้ มีสิทธิ์ ก็จะได้มีสิทธิ์ สมัครได้นะครับ คือต้องมีใบผ่อนผันมาให้เจ้าหน้าที่ดูนะครับ แล้วต้องต้องเป็นตัวจริงด้วยนะครับ น้องๆก็ถึงสามารถสมัคร ทดสอบร่างกายสมัครเป็นทหารพรานได้นะครับส่วนเพศหญิงก็ที่บอกนะครับคือต้องโสด ก็อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีถึง ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์นะครับ คือเกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ อ่า ส่วนรายละเอียด อื่นๆ ก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับเพศชายกับเพศหญิง ก็จะคล้ายๆกันคือ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยนะครับบิดามารดามีสัญชาติไทยโดยกำเนิด เป็นผู้ที่ไม่เคยต้องคดีอาญานะครับ ยกเว้น คดีละหุโทษ คือคดีละหุโทษนะครับ หรือกระทำการโดยประมาทอันนี้ก็อาจจะยกเว้นให้นะครับ ไม่เป็นผู้ที่ติดยาเสพติด และโรคติดต่ออย่างร้ายแรงนะครับอันนี้ อันนี้ก็ มันก็อยู่ที่การพิจารณาของ หมอนะครับที่เราเข้าไปก็จะมีการตรวจโรคกัดตรวจร่างกายกันอยู่ก็อยู่ตรงนั้นที่ว่าหมอเขาบอกว่า อ่า สมัครได้หรือไม่ได้เขาก็จะระบุ บอกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้น และไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะครับ คือเมื่อแต่งชุดกีฬาแขนสั้น ขาสั้น อันนี้คือรอยสักจะไม่โผล่ออกมาให้เห็นนะครับนี่คือ น้องๆหลายคนสอบถามเข้ามาว่า คือ มีรอยสักอยู่ในร่างกายสามารถสมัครได้ไหม อันนี้ก็คือเขาระบุออกมาว่า เมื่อใส่กางเกงขาสั้นหรือเสื้อแขนสั้นแล้วจะไม่เห็นรอยสัก นั่นก็ คือก็ยังมีข้อยกเว้นให้นะครับก็คือสมัครได้นะครับ ถ้าถ้าไม่โผล่ออกมาเห็นจะน่าเกลียดนะครับ ส่วนวุฒิการศึกษาก็ตั้งแต่ม สาม หรือเทียบเท่าขึ้นไป แล้วก็ต้องว่ายน้ำเป็น อันนี้คือข้อสำคัญ ถ้ามาปรับถ้ามาสมัครเป็นทหารพรานนาวิกโยธินของกองทัพเรือแล้วว่ายน้ำไม่เป็นก็ มันจะกระไรอยู่นะครับคือต้องว่ายน้ำเป็นนะครับ ในวันที่ไปทดสอบร่างกายก็น้องๆก็อย่าลืมกางเกงกีฬาขาสั้นนะครับเตรียมไปด้วยนะครับ ผู้ที่จะเข้าไปเป็นทหารพรานนาวิกโยธิน ต้องสามารถโอนย้ายทะเบียนบ้านของตนเข้าไปอยู่ ในทะเบียนบ้านของหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินได้นะครับ คือน้องๆก็ต้องสามารถโอนย้ายทะเบียนจากบ้านของตัวเอง เข้าไปอยู่ของหน่วย ได้นะครับส่วนน้องๆที่มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ก็อย่างที่บอกคือ ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองนะครับ น้องๆก็ไปดาวน์โหลด ใบ รับรองจากผู้ปกครองที่ในเว็บไซต์นะครับหรือเข้าไปใน Google นะครับพิมพ์ค้นหา คำว่ารับสมัครทหารพรานนาวิกโยธิน ปี หกห้า หรือปี หกสี่ ก็ได้นะครับก็จะขึ้น ขึ้นมาให้น้องๆเข้าไปตรวจสอบดูนะครับแล้วก็จะมีที่ เว็บไซต์ให้เข้าไปดาวน์โหลดใบต่างๆได้ในที่นั้นนะครับ เมื่อน้องๆท่านใดนะครับได้รับการคัดเลือกนะครับอันนี้คือข้อสำคัญเมื่อน้องๆสอบติดหรือว่าได้รับการคัดเลือกแล้ว ที่จะเข้าไปทำการฝึก ในค่ายเทวาพิทักษ์นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเข้าไปคือ สิ่งที่ต้องเตรียมเข้าไปคือร่างกายและจิตใจให้เข้มแข็งนะครับ สิ่งที่น้องๆพวกที่จะเตรียมเข้าไปคือพวกเครื่องใช้เสื้อผ้าต่างๆอันนี้ ไม่จำเป็นนะครับน้องๆไม่ต้องเตรียมเข้าไปคือ น้องๆจะไม่มีโอกาสใช้ พวกเครื่องสำอางหรือพวกเสื้อผ้าส่วนตัวอาจจะไม่มีโอกาสใช้ตรงนั้นนะครับจนกว่าจะได้รับการฝึก จบหลักสูตร ชุดเครื่องใช้ต่างๆในการฝึก อันนี้ทางค่ายเขาก็จะเป็นคนจัดหาให้ตั้งแต่นะครับหัวจรดเท้านะ อืม ไม่ต้องนำไปจากบ้าน พวก มุ้งหมอนสบู่ยาสีฟันอะไรพวกนี้อ่าน้องๆไม่ต้องเตรียมเข้าไปนะครับทางค่ายเขาจัดหาไว้ให้เรียบร้อยบททดสอบที่น้องๆจะเจอคือ การรับการฝึกอย่างหนัก และต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นกลางวันและกลางคืนนะครับ เพราะหลักสูตรการฝึกของทหารพรานนาวิกโยธินใช้เวลา สี่สิบห้า วันเป็นอย่างน้อย จะเริ่มตั้งแต่ท่าพื้นฐานคือ ท่ามือเปล่า บุคคลท่าอาวุธ การฝึกในห้องเรียน และ สนามฝึก เกี่ยวกับเรื่องอาวุธ ทางฝ่ายเราและทางฝ่ายตรงข้ามนะครับว่าอ่า วิธีการใช้ วิธีการกู้วิธีการเก็บ จะทำแบบไหนให้ปลอดภัยนะครับ จะสอนให้น้องๆจนเกิดความเคยชินและเข้าใจ สามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเอง น้องๆที่เข้าไปก็ เข้าไปก็จะได้รับการทดสอบอย่างหนักจากครูฝึกนะครับ อันนี้ก็ เขาบอกน้องๆว่าอย่าไปถือโทษ หรือไปโกรธ พวกครูครูเขานะครับ ครูเขาก็มีหน้าที่ ที่จะต้องทำ เพื่อให้น้องๆได้รับความรู้และความสามารถให้มากที่สุด อันนี้ มันเป็นประโยชน์กับน้องๆในวันข้างหน้า น้องๆก็ต้อง ตั้งใจเรียนด้วยนะ เพราะว่า มันอาจจะเป็น หลักสูตรระยะสั้นแต่ ความจำ เราก็ต้องจำให้แม่น สุดท้ายนี้ก็หวังว่าน้องๆจะได้เตรียมร่างกาย ร่างกายไว้พร้อมนะครับ ในการที่จะเข้าไปสมัครเป็นอาสาสมัครทหารพรานนาวิกโยธิน ก็ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จนะ ด้วยกันทุกคนเลยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องเอี้ยงช่างจ้อด้วยนะครับ เผื่อวันหน้า มีข่าวสาร หรือการรับสมัคร อาสาสมัครทหารพรานจากหน่วยต่างๆทางช่องก็จะ นำมาเสนอ มาบอกกล่าวบอกเล่าให้น้องๆได้รับรู้รับทราบ เพื่อในการเตรียมตัว หรือเตรียมใจ เพื่อน้องๆต้องการจะสมัครเข้าไป รับใช้ชาติรับใช้ประเทศ อยู่ในตรง จุดนั้นของหน่วยทหารพรานหน่วยต่างๆนะ อันนี้ก็ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ